สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉันเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ต้องพูดมากพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ เพราะทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ต้องการโค้ดใช่ไหมครับ ใครไวใครได้นะครับ แล้วทุกคนก็ต้องการรู้ใช่ไหมครับว่าโค้ดนั้นมันใช้ได้หรือเปล่ามันหมดอายุหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ พิสูจน์เลยนะ เออเดี๋ยวผมทิ้งให้ใต้คอมเมนต์กับใต้ใต้ลิงก์นะครับ คุณก็ก๊อปกันเอาเองเลยนะครับ เพราะยังไงคุณก็เข้ามาดูผมไม่ถึงสองวิ คุณก็กดไปก๊อปลิงก์ไอ้คุณก็กดคุณก็กดไปก๊อปไอ้โค้ดใส่ RoV นะครับ คุณก๊อปใส่เลยครับ เดี๋ยวผมวางให้เลย คุณไม่ต้องมาดูแล้ว stop ผมใส่ทีละตัวก็ได้ครับ อ่ะ เริ่มที่โค้ดแรกนะ อันนี้ผมมาก๊อปมา เหมือนที่ผมบอกครับ อันนี้มันไม่ใช่ของผม เอ้ยผมได้นำมาแชร์จาก เอ่อ ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ให้เครดิตไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองดูโค้ดนี้ก่อนนะครับ โค้ดบัตรป้องกันดาว ว่ามันได้จริงหรือเปล่า อ่ะ ลอง แลกโค้ดสำเร็จนะครับ โอเคครับ ใส่ใหม่ ลองโค้ดนี้มั่ง ลองโค้ดนี้ โอเคครับผม ลองนะลอง โค้ดหมดอายุนะครับ บางตัวก็อาจจะหมดอายุ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ บางตัวอาจจะได้นะ บางตัวอาจจะหมดอายุ บางตัวอาจจะได้ก็ยังไงก็คอมเมนต์กันนะครับ ดีไม่ดีอาจอาจจะได้อาจจะได้เยอะกว่าหมดอายุ ดีไม่ดีอาจจะหมดอายุมากกว่าได้นะครับ ต้องไปเสี่ยงกันเอานะ เออ ใครไวใครได้นะครับ ลองอีกโค้ดซิแลกโค้ดสำเร็จครับ เห็นไหม บางโค้ดมันแลกได้ บางโค้ด บางโค้ดมันก็อาจจะแลกไม่ได้นะครับ อ่า เห็นไหม ผมแลกได้สองโค้ดแหละ เดี๋ยวเลื่อนไปโค้ดหน้าสุดเลยนะ น่าจะเป็นโค้ดบัตรเปลี่ยนชื่อนะ อ่ะ ตัด ลองแลกทีได้ไหม แลกโค้ดสำเร็จนะครับ ได้สามโค้ดแล้วนะครับ โอเค ผมแลกให้เห็นจะๆเลยนะว่ามันได้นะ แต่ประมาณวันสองวันนี้อาจจะได้ แต่ถ้าเกิดอาทิตย์หนึ่งไม่ได้นี่ก็อย่ามาว่าผมนะครับ เพราะบางทีโค้ดมันอาจจะหมดอายุไปแล้วครับ นะครับ บางโค้ดอาจจะหมดอายุนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า บางโค้ดก็ได้บางโค้ดก็ไม่ได้นะ ลองดูซิ อ่าบัตรเปลี่ยนชื่อคัมภีร์ทั่วไป คนนี้ผมแลกยังวะผมลืม ลองลองลองเราต้องลองดูก่อนนะต้องพิสูจน์ให้คนดูเห็นนะมันได้โอเคนะ สี่โค้ดใช่ปะให้สี่โค้ดแล้วนะ เราลองมาดูอีกโค้ดหนึ่งนะ โอเคครับอันนี้เป็นโค้ดอันละอย่างกับคนแรกที่ผมใส่ไปสี่อันนะ ลองมาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองอันแรกก่อนเลยอ่ะ เอฟเฟกต์การ์ตูนเอฟเฟกต์กับเอฟเฟกต์เอ่อวิ่งการ์ตูนนะ ลองเลย ผมทำให้เห็นจะๆอย่างนี้เลยถือว่าเป็นการพิสูจน์ให้คนดูเห็นว่ามันได้นะ ไม่ได้ผมก็บอกว่าไม่ได้หมดอายุก็คือบอกหมดอายุไม่มี fake นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาไม่ทันแล้วแบบใครมาแบบผมโพสต์คลิปนี้ไปวันสองวันแล้วคนมาดูสี่ห้าวันบอกพี่มันไม่ได้ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ เพราะผมบอกแล้วถ้าเกิดคุณไม่รีบใส่ตอนนี้มันอาจจะหมดอายุครับ อ่าลองลอง ทำให้เห็นจะๆเลยนะ พิสูจน์นะว่าใส่ได้จริง ลองเอาโค้ดนี้ออกแล้วลงเป็นโค้ดนี้ดีกว่า ลองเป็นโค้ดนี้เนาะ เออ ปั๊บลองได้ไหมเอ้ยไม่ใช่โค้ดไม่ถูกต้องมีตอนนี้ขึ้นมา โอเค อ๋อแสดงว่าอันนี้ผมเคยแลกเป็นแล้วนะ โอเคนะครับก็สรุปว่า มันแลกได้นะครับ โอเคไหม มาก็สรุปว่ามันมันแลกมันแลกได้บางโค้ดนะบางโค้ดก็หมดอายุหรือบางโค้ดท่านอาจจะเคยใส่ไปแล้วมันก็ใส่ไม่ได้นะครับถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผม เออเออ ฉัน ช่องฉันจะเล่นเกมก็ขอขอบคุณคนดูที่กดไลค์กดติดตามหรือเข้ามาดูทุกคนนะครับขอบคุณครับ